คาปา โพลีเอสเตอร์โทนไปทางไหน เอ่อ ครับโพลีมันก็ ผม search ให้คนดูดีกว่าว่า นะครับปลาพวกโพลีก็จะเป็น feel อย่างนี้ หรือว่าพูดง่ายๆอ่าไอเนี่ยแหละคาปาเขียวเห็บหมาในตำนาน <laughs> แล้วแต่คนจะเรียกนะ คาปาเขียวคาปาเห็บหมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพูดจะอยู่ในเงี้ยนะ เนี่ยพวกคาปาเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันก็จะมีคาปาที่มันนอกนอกเหนือจากพวกนี้อีกนะก็อย่างพวกอย่างเงี้ยใช่ไหม พวกเนี้ยเขาก็มันก็อยู่ในในพวกเครื่องเสียงหรืออะไรกันอะไรเงี้ยแต่ว่า เฮ้ยกีตาร์ก็เห็นอย่างนี้ใช่ไหมสีตัวเขียวนี่หรือ หรือตัวนี้ไงนะครับเราก็จะเห็น อันนี้มากสุด ปีวัววายจังเว้ยเฮ้ย มาคึกเลยตอนนี้วะ อ่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละเนี่ย อาจอยู่ในกีตาร์ใช้พวกนี้มันก็ให้เสียงแบบบางคนก็ถ้าคนที่ชอบก็จะบอกว่ามันมีเนื้อดีอ่ามันอิ่มมีเนื้อถ้าคนที่ไม่ชอบก็คือมันทึบมันบื้อ อ่าฉะนั้นก็ สองเว แต่ว่าพวกนี้มันก็จะอยู่ในกีตาร์ในอย่างเงี้ยพวกนี้มันก็จะแบบเห็นนะ ไอ้พวกไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ อย่างเงี้ย ก็คือในมุมมองก็คือถ้าคนชอบอ่ะก็จะบอกว่ามันทึบ อ่าถ้าคนไม่ชอบก็จะบอกว่าโอ้มีน้ำมีนวลหวานอ่าหวานถ้าเราเล่นกับแตกเยอะๆอ่าเล่นกับเสียงแตกเสียงจับหยาบเยอะแล้วเจอพวกนี้มันก็จะหวานได้อ่า แต่ถ้าเกิดเราเล่นคลีนอ่ะเราก็ยังไม่ชอบพวกนี้เพราะว่ามันทึบมันบื้อๆไม่พิ้วอ่าแต่มันกำลังมัน มันมีกำลังของมัน อย่างพวกนี้มันคือคือแต่ละอย่างคือคือเราจะคิดคือคาปาชนิดเดียวกันน่ะแต่ละรูปแบบหน้าตาหรือแต่ละแบรนด์ก็เสียงก็ต่างกันนะ อ่าเสียงมันก็จะต่างกันเหมือนกันหน้าตาอย่างนี้กับไอ้อย่างนี้หรืออย่างนี้เงี้ยนะ เนี่ยมันจะต่างกัน ไปบ้านหม้อแล้วลองไปหาซื้อดูแม่งมีเยอะแยะ ถ้าใครอยากค้นหาก็ไปหาซื้อ เยอะแยะจริงๆไถ Shopee Lazada อะไรมันก็มีเนี่ยลองลองเลือกมา ใช้ดูแล้วก็จะ get ว่ายังไงแต่ว่า สุดท้ายมันก็มันก็จะตามต้นแบบตามต้นฉบับไอ้คำว่าต้นฉบับหมายถึงว่าดั้งเดิมเขาใช้อะไรเราก็จะใช้ตามนั้นนั่นแหละ มันก็จะเหมาะเหมาะสมนะแค่นั้นเองแต่เราเราก็อาจจะเราก็อาจจะมีช่วง moment หนึ่งที่แบบว่า โหรู้สึกว่าเราแบบ เราใช้อะไรที่มันแปลกออกไปแล้วมันรู้สึกว่า sound มัน unique หรืออะไรเงี้ยมันก็โอเคนะอ่าถ้าแค่คุณอยู่ในช่วงนั้นนะในช่วงทดลองหรือในช่วงที่กำลัง เห่อ sound ใหม่ๆหรือหา sound ใหม่ๆก็ก็โอเคนะ อ่าก็ก็โอเคเพราะช่วงนึงผมก็เป็นเหมือนกันเอ้ยแค่บ้าแบบนี้แล้วมันจะแบบ มีโทนที่มันต่างไว้มันดีว่ะเพราะเหมือนมันได้ลองของใหม่ถูกป่ะ ลองบอกเฮ้ยอันนี้มันเสียงมันเปลี่ยนนี่เสียงเปลี่ยนคือมันมันมันก็ว้าวอยู่แล้วอะใช่ไหมเพราะมันใหม่อะแต่ว่า สักพักหนึ่งมันก็จะเบื่อแล้วมันก็จะอิ่มตัวแล้วมันก็จะตกผลึกแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าก็คือเหมือนวินเทจหรืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่ อ่า ลักษณะอย่างนั้นอะ